สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ ก็คลิปนี้เนาะก็จะมาเล่น ผีนะครับ หรือเรียกว่าปีศาจก็ว่าได้นะครับ ที่มีชื่อว่า The Spirit นะครับ ก็เป็น ผีปีศาจนะจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม ตัวละครนี้ผมว่าน่ากลัวนะ สำหรับผมนะในความรู้สึกของผม <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยวลองมา เล่นดูนะครับตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะเป็นตัวที่ผมใช้ ทดลองนะมันเป็นตั๋ว เขาเรียกว่าอะไร ทดลองเล่นอะ แค่23ชั่วโมง ใช่แค่23ชั่วโมง มันดูตรงไหนวะ นี่ไงเห็นไหม23ชั่วโมงนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย จะสามารถ จัดการ ผู้รอดชีวิตได้หรือไม่นะ เดี๋ยวใส่ perk ก่อน perk นี้อะไร ผู้รอดชีวิต1คนจะกลายเป็นเป้าหมายของคุณทุกครั้งที่มีการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟสำเร็จ อันนี้อะไร โทเทมคำสาปติดกับดักสองเสาจะเกิดขึ้นมาในเกม เมื่อมีผู้รอดชีวิตชะล้างโทเทมคำสาป อันนี้อะไร แท่นไม้แต่ละแท่นที่คุณทำลายจะเพิ่มความเกรี้ยวกราดของ Entity หลังจากทำลายแท่นไม้ได้4แท่น ครั้งถัดไปที่คุณถูกสตันด้วยแท่นไม้ Entity จะทำลายแท่นไม้นั้นลงทันที แต่ยังติดเอฟเฟกต์สตันอยู่ เอานี้ดีกว่าเนาะ อันนี้แล้วกัน น่าจะใช้ได้ โอเคไป ลุยกัน ตัวละครนี้แม่งโคตรน่ากลัว มันดูหลอนๆน่ะ <laughs> ตัวขาดแขนขาด มาไว แต่ละคนใส่ perk มาเต็มที่เลย <laughs> ผมจะได้ไหมเนี่ย จะ คิวได้สักคิวไหม นะก็ต้องมาดูกัน ยาวๆไปนะครับไม่ตัดคลิปนี้ไม่ตัด ใช้เวลาโหลด นี่ผมปรับภาพแบบปานกลางนะ ลบรอยหยัก เปิดลบรอยหยัก ปรับปานกลาง 60 fps แบบลื่นไหลนะเอาแบบลื่นไหลลื่นไหล อัดคลิปไปด้วยเล่นไปด้วย โหลดนานจริงๆ โอ้แต่จะว่าไปนี่ก็ เกม Dead by Daylight นี่ นานมากแล้วนะตั้งแต่ในคอม กี่ปีแล้วเนี่ยผ่านมาหลายปีมากแล้ว ถึงพอร์ตลงโทรศัพท์ได้สำเร็จ ใช้เวลานานพอสมควรเลยอะ ผมยังจำตอนที่เล่นกับเพื่อนได้เลย ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมเคยเล่นไว้นะเกม Dead by ในคอมอะ โอ้โหกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ต้องไปย้อนดูคลิป มาแล้วมาแล้ว ตัวละครเจ๊แกนี่ ชอบกระตุกนะ มันใช้ยังไงวะเนี่ย อ๋อเดินล่องหน อันนี้ก็เหมือนผีระฆังอะดิ ที่มันเคาะแก้งแก้งก้องแก้งอ๋อล่องหนแค่แป๊บเดียว มีมีดติดอยู่ที่มือ ข้างขวา ล่องหน อุ้ย เวน อ๋อมันล่องหนแต่เราก็ อยู่ในตู้เหรออ้าวไม่ได้อยู่ เห็นมีรอย ไปไหนแล้วจ๊ะ โอ้ยโจ๊กเหรอ ไอ้นี่มันโจ๊กว่ะ มันโจ๊กผมว่ะ นี่ไงโจ๊กนัก ใส่โจ๊กนัก ทำลายไม้ก่อน นี่ อยู่ไหน เห็นนะ เห็นนะ เอ้ยนี่มันเป็นอะไรเนี่ย มันเดินวนไปวนมา <laughs> จุกยังไงให้มันกลับมาตรงเรา ไอ้นี่ท่าทางจะเพี้ยน แขวนนี่เลย นี่ ไม่ค่อยถนัด เล่นในมือถือ ไหนจะมีใครมาช่วยเพื่อนหรือเปล่า พังเครื่องได้ ต้องพังเครื่องทิ้ง ไหนลองหนหน่อย นี่ ลองหนแล้วเดินเร็วเลยเว้ยเฮ้ย มีคนมาช่วยเพื่อนว่ะ เสียงตะกี้ อะไรอ่ะอันนี้ อันนี้ นี่ เสียงอะไรอ่ะ ผมหลอนไปหมดแล้วตอนนี้ มันมีเสียงอะไรทุกทิศทุกทางเลย ผมว่ามันล่อ เดี๋ยวเดินกลับไปดูหน่อย ไม่ได้ล่อเว้ย เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีคนมา เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ทำไมมันรู้สึกกระตุกกระตุก เวน โอ้ยมันกระตุกวะ ไอ้นี่ <laughs> สวยซ้ำสวยซ้อน ไปไหนละ อย่ากระตุกสิ ไป โดนแขวน พอตอนบวกนะแหมกระตุกเหลือเกิน ชะตาขาดละไอ้หนู ทีนี้เขาไปตามหาลุงบิว ลุงบิวสายเขียว เขาไปไหนแล้ว ลุงบิวสายเขียวเอ๊ะเมื่อกี้เห็นเหมือนมีรอย แน่มีพลังงานบางอย่าง เอ๊ะ มีพลังงานบางอย่าง อยู่ไหนวะ ไม่ได้อยู่ในตู้ อยู่ตรงนู้นเหรอ ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ หาทางออกไม่เจอ โอ้อยู่ดีก็ตก แหม อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยนะจ๊ะ อยู่กันเป็นหมู่คณะเลย มาให้เชื่อซะดีๆ นี่ จุกว่ะ โดน ไปไหนแล้ว รีบไปหน่อย เฮ้ย จุกจังวะ ไม่รอดนะจ๊ะ วิ่งอ้อมโลกทำไมก็ไม่รู้ วิ่งอ้อมโลกยังไงก็ตาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แขวนตรงนี้เลยใกล้ๆเรียบร้อย ไหนเมื่อกี้ เอาแท่นไม้ ต้องทำลายทิ้ง รู้จักเจสปิริต รู้จักเจสปิริตน้อยไปแล้ว สองตัว เหลืออีก3เครื่องยังซ่อมไม่เสร็จ ไหนลองยืนล่องหนดิ อ๋อ คือตัวละครเราถอดจิตเว้ย ถอดจิตยืนอยู่เหมือนเป็นเป้าหลอกอะ อ๋อไอ้นี่ยังบาดเจ็บอยู่เลย <laughs> ลุงบิวยังบาดเจ็บ อ้าว ลุงบิวคนนี้ดูท่าทางเขาจะเมา มาเลยลุงบิว เอ้า อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าหืออย่าหือ เรียบร้อยลุงบิว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย กดผิดจะกดฟันกดไม่ มันไปไหนแล้ววะ ฟันไม่โดนเลยวะ ไปไหนแล้ววะ ไม่รอดหรอก มันจะจูกอะไรนักหนาวะ หงุดหงิดแล้วนะเว้ย คือมันจุกรอบตัวเราอ่ะ ฟันดักหน้าแล้วเนี่ย นี่ไงจุกนักเหรอ จุกนักเหรอ ฮะไอ้จุกเก่งๆเนี่ยไอ้จุกเก่งๆเนี่ย คนเล่นในมือถือไม่ถนัด ยังบังอาจจะมาจุก ให้ปวดหัว ไอ้ตัวนี้มันต้องโดนแขวนห้องข้างล่าง ห้อง VIP ครับ นี่ไง ตายแน่มึง ลุงบิวก็ไม่รอดละ ถอดจิตเลย <laughs> ถอดร่างถอดร่าง ตาย โอ้โห เพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ยไอ้ตัวนี้ เก็บได้หมดเลยนะครับผู้รอดชีวิต ตายเรียบ ถึงจะกระตุกแหลกไปหน่อย แต่ก็ยัง เล่นได้สู้เขาได้ <laughs> ฆาตกรไร้ปราณี โอเค ดูซิว่าได้กี่คะแนน โอ้โห เกรดใหม่ คะแนนเท่าไหร่วะ 15,000 <laughs> อะไรครับเนี่ยใส่ perk มาซะ ครบครัน เจอฆาตกรที่แรงต่ำสุดเลยนะ แล้วก็ มี perk น้อยกว่าด้วย สู้ไม่ได้ <laughs> แถมกระตุกด้วยตอนบวก เราอะไรเนี่ย The Spirit ถึงเลเวล 2 แล้วแท่นบูชาชั่วร้าย การดูแลตะขอที่พบในห้องใต้ดินอย่างกระตือรือร้นทำให้ Entity เกิดความสนใจ โอเค คำสาปที่ดินผีสิงโทเทมคำสาปติดกับดักสองเสาจะเกิดขึ้นมาในเกม โอ้ของดี คราวหน้าแล้วกัน โอเค นี่ได้ของอะไรบ้าง พิธีกรรมประจำวัน โอ้ย สวยๆ ได้10,000 กว่า อีเวนต์สวัสดิการ อันนี้แบบสำรวจถ้าทำก็จะได้ แต้มนะครับ มาซื้อพวกไอเทมของ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวละคร The Spirit นะ ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้ไหมนะ หรืออ่านว่า Spirit ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ตาแรกก็ได้เลยอ่ะไม่เคยเล่นด้วย โอเคก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแล้วเลือกรับการแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยเวลาคลิปผมอัพลง Channel นะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Facebook ผมด้วยชื่อว่า SAKDA TV และตอนนี้ผมก็ได้สร้างช่อง YouTube สำรองนะครับก็มีชื่อช่องว่า SAKDA TV เวอร์ชัน2ก็ฝากไปกด sub กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถนะ donate มาได้ทางแอป True Money Wallet นะหรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการ สมัครเป็นสมาชิก ช่อง YouTube นะครับก็จะมี rate ราคาให้3 rate ราคานะครับก็มี 20 บาท 35 บาท และ 50 บาทนะครับผมก็ทั้ง3 rate ราคานี้เป็นแบบรายเดือนนะ โอเคก็สามารถกดยกเลิกได้ทุกเมื่อเลยนะครับผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนผมให้ผมทำคลิปนะครับต่อๆไปเรื่อยๆนะโอเคก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นขึ้นมาคลิปไหนที่น่าสนใจก็กดดูกันได้ ก็ไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย